สำหรับคีมล็อก คีมล็อกต้อง White Grip นะครับ White Grip Made in USA คีมประเภทต่างๆ ต้องยี่ห้อไคบ้าครับไคบ้า คุณภาพเชื่อถือได้ และค่อนข้างจะราคาสูงในหมู่คีมประเภทเดียวกัน ประแจเลื่อน แน่นอนที่สุดประแจเลื่อนต้องของบาโก้สวีเดน บาโก้สวีเดนนะครับ ราคาสูงพอสมควร ตะไบที่ดีที่สุด ต้องเป็นตะไบยี่ห้อนิโชซันหรือตะไบตาตะไบเท่านั้น ตัวนี้ขนาด 10 นิ้วนะครับเนี่ย10 นิ้ว ตะไบท้องปลิงเนี่ยราคาตั้ง 800 บาท ซึ่งค่อนข้างสูงมาก แต่คุณภาพของเขาสุดยอดของตะไบหาใดเทียบแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องบอกฟลุก แต่เป็นฟลุกทำในจีนแดง คุณภาพย่อมเยาลงมา ราคาย่อมเยาลงมาแต่คุณภาพน่าจะใกล้เคียงของเดิม มาดูทางด้านประแจบล็อกนะฮะลูกบล็อกหรือด้ามบล็อกต่างๆนะฮะ ratchet handle พวกนี้ หรือภาษาท้องช่างทั่วไปเราเรียกว่าก๊อกแก๊กประแจก๊อกแก๊กนะครับ ทั้งด้ามต่อด้านอะไรยี่ห้อโคเคนโคเคนคุณภาพเชื่อถือได้ราคายุติธรรมนะครับโคเคนมาถึงเลื่อยมือเลื่อยมือแน่นอนที่สุด ต้องยี่ห้อ S คลิปนะครับ S คลิปผมยังไม่เจอว่าใบเลื่อยยี่ห้อไหน ทนทานเท่ากับยี่ห้อ S คลิปโครงเลื่อย อันนี้ไม่ของ S คลิปแต่ว่า ผมซื้อมาในราคาจากออนไลน์ราคาถูกๆ เพื่อใช้ชั่วคราวของ S คลิปนั้น ราคาค่อนข้างสูงมาก เกือบเกือบ1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้สแตนเล่ก็คงจะพอใช้ได้นะครับ ไม่แพงแต่ว่าคุณภาพ ใช้ได้บอสแน่นอนที่สุดบอสทนทานนานหลายปีนะครับ ไขควงไฟฟ้าของ Swiss Made PB Swiss Made เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่สุดยอดมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป